โอเคครับตอนนี้ก็ วันนี้ผมจะมาสอนนะครับ วิธีสลับหน้าคนมาใส่คนหนึ่งนะครับ นี่ครับรูนี่ครับเอาหน้าผมจะเอาหน้ารูนี่ใส่ เด อาร์ นะครับ ตอนแรกเลยครับก็เอาเนี่ยครับ Lasso Tool ครับเดี๋ยวซูม Alternate นะครับ วาดเออวาดตรงกรอบหน้ารูนี่อย่างนี้นะ นี่แล้วก็ลากไปนี่ครับปรับไอ้ opacity นะครับเป็น ห้าสิบ นะครับ Ctrl T นะครับ แล้วก็ตรงตาตรงนี้ไปใส่แล้วลองปรับเป็นร้อยดูนะว่าได้หรือเปล่าโอเคครับ มันอาจจะเนียนแล้วนะเพราะว่าเป็นผิวของของแบบคนอังกฤษนะครับ ของแบบคนยุโรปนะครับ แต่ว่าทำยังไงให้มันเนียนจริงๆนะครับ ก็ไอ้ background เนี่ยครับ duplicate layer ครับ background copy ก็กดคลิก layer นะครับ คลิกขวาครับ select pixel ครับ select pixel เสร็จใช่ไหมครับ แล้วก็ไป select deselect อ้าวไม่ใช่ กดผิด select แล้วก็ modify ครับ contrast ปรับเป็น ห้า ก็ได้ครับ ทีนี้มันจะขึ้นนี้นะครับ แล้วก็กดตรงรูปตานี่ออกนะครับ ก็กดที่ background ก่อน delete ทิ้งเลยครับ แล้วก็เปิดนี่นะครับ แล้วกด Ctrl U นะครับ เอ้ยไม่ใช่ Ctrl U ตอนนี้ครับก็จะได้อันนี้มานะครับ ถ้าด้านหลังก็เป็นนะ กดชิปคลิกสองอันนะครับ คลิกคลิกสองอันแล้วก็ edit ครับ Auto Blend Layer ครับ จะเป็น Panorama แล้วก็ติ๊กนี่นะครับ Select Tone Color ครับ กดโอเคครับ นี่ครับก็จะได้ครับ รูปสองอัน ลองกด Save นะครับ Desktop อ่ะ Photoshop เป็น JPEG นะครับ แล้วก็เป็น David Rooney สิบครับ นี่นะครับเดวิดรูนี่ครับ แล้วก็เอาแชร์เรื่อยๆได้นะครับ ก็สำหรับ trick YouTube วันนี้ครับ เอ้ย ไม่ใช่ trick YouTube สิ trick Photoshop วันนี้นะครับ ก็ขอลาไปก่อนนะครับ episode หน้าเดี๋ยวติดตามดูครับว่าผมจะสอนต่อหรือเปล่า สวัสดีครับ